นี้รีวิวอะไรดีนะ มีปั๊มพ่นยาแรงๆแนะนำไหมครับ พอดีตัวที่บ้านแก่เกินทำงานไม่ไหวแล้ว
มีแน่นอนค่ะลูกค้าทางร้านแนะนำตัวนี้เลย เครื่องพ่นยาพกพาแบบลากสายโมเดล เจ็ดหกแปด ในหนึ่งเซตก็จะมีสายดูด สายวน หัวกรอง อะไหล่เสริมพร้อมคู่มือ ถังผสมน้ำมัน แล้วก็ก้านพ่นยาพร้อมสายพ่นยายาวเมตรยี่สิบไปให้แบบนี้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กับก้านพ่นยาที่แถมมาให้ตัวนี้นะคะ พร้อมกับลากสายยาวหนึ่งร้อยเมตรแบบนี้เลย มาดูกันว่าจะแรงสะใจแค่ไหน มาดูรีวิวการใช้งานจริงกันเลยค่ะ
เครื่องพ่นยารุ่นนี้เป็นเครื่องสองจังหวะนะคะลูกค้า ผสมน้ำมันสองทีเติมลงไป ดึงสตาร์ทใช้งานได้ทันทีเลย ใช้งานง่ายมากๆ ในคลิปทางร้านจะ test เป็นปรับฉีดตรงนะคะลูกค้า ทั้งความไกลและความสูง เครื่องพ่นยา เจ็ดหกแปด กับก้านที่แถมไปให้ ก็พ่นได้ แปดถึงสิบ เมตรสบายๆเลย ส่วนหากต้องการปรับละอองก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ละอองก็จะออกมาฟุ้งสวยแบบในคลิปเลยค่ะ
เครื่องพร้อมของแถมแบบนี้ราคาเพียง สองพันสองร้อย บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านดีจริงการเกษตรนะคะ